สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์57 แยก 5 นะครับด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นตลาดนัดตอนเช้าของวัดรวกบางบำรุนะครับนี่เลยบรรยากาศด้านหน้า อันนี้คือเรามาจากสถานีรถไฟฟ้าสถานีบางยี่ขันนะครับแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาในวัดรวกบางบำหรุประมาณ10 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปด้านในเพื่อที่จะไปดูบรรยากาศของตลาดนัดตอนเช้านะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ นี่ จรัญสนิทวงศ์57 แยก 5 นะครับ อันนี้คือจะเป็นบริเวณหน้าวัดนะครับเขาก็จะมีเป็น ร้านขาย ดอกไม้พวงมาลัยต่างๆนะครับร้านข้าว ร้านข้าวไข่เจียวนะครับ นี่เป็นตลาดเช้านะครับ โอ้มี ร้านผักนะ ร้านผักผลไม้ไข่ไก่ มีสองฝั่งเลย ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น ข้าวเหนียว หมูปิ้งนะครับ มีสลัดด้วยนะครับมะม่วงหาวมะนาวโห น่ากินมากอันนี้ มา พาไปดู ร้าน อาหารร้านน้ำ อันนี้ก็จะเป็น วัตถุดิบในการ ปรุงอาหารต่างๆนะครับ นี่เลยไปด้านนี้ ไปดูด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร มาดู มีร้านผักด้วยนะครับด้านนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเขาก็จะมีแบบตลาดยาวไปจนถึงหน้าวัดเลยนะครับมีทั้ง กล้วยเนี่ยผลไม้เดี๋ยวเราให้ดูทีละฝั่งนะครับเดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปในด้านในก่อนนี่มี กล้วยปิ้ง กล้วยปลิ้งกล้วยปิ้ง ไปดูด้านนี้กัน ด้านนี้ก็จะเป็น มะนาวนะ6 ใบ 10 บาทนะครับ โอ้ตอนนี้มะนาวถูกมากเลยนะทุกคน6 ใบ 10 บาทนะครับมี20 บาทในตะกร้าด้วยนะครับ ไปดู ด้านนี้ก็ มีโรตีด้วยโรตี เขาก็จะเป็นโรตีธรรมดา10 บาทโรตีกรอบ25 บาท ครับ
ท่านใดขอให้นำรถของท่านออกไปด้วย
ขนม
เพื่อจะเคลียร์พื้นที่
ขนม อันนี้ก็ ห่อหมกนะครับ ห่อหมก
ป่วย
มาด้านนี้ก็จะมีเป็น
นะครับ แล้วรถท่านใดที่จอดอยู่หน้าศาลา 3
นี่มีเป็นแบบ เยอะแยะเลย
ขอความกรุณาขยับออกสักหน่อย นะครับเพราะว่าเวลารถพยาบาลมาตรวจหรือมารับเวลาฉุกเฉิน
เดี๋ยวดิ ม
นะครับจะต้องใช้พื้นที่นะครับขอความกรุณาขยับรถของทุกท่านด้วย
ี หน่อไม้ด้านนี้ด้วยนะครับ เนี่ยมีมะพร้าวนะครับ 20 บาท
นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มมีปัญหา
อ๋ออันนี้คืออยู่ในบริเวณในวัดแล้วนะครับ
นะครับเราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเจ้าของรถทุกท่าน
นี่ก็ เป็น
ถ้ารู้จักช่วยบอกกล่าวด้วยได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วช่วยมาขยับขยายรถตรงนี้ด้วย
ไข่นะครับ เนี่ยมีไข่จำหน่ายเยอะแยะเลยทุกคน สามารถที่จะมาซื้อ
ถ้าไม่มานะครับผมจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นำรถลากไปไว้ที่สน.นะครับจะไม่เสียค่ารักษาเอา
สินค้าบริเวณด้านนี้ได้นะครับ อันนี้คือ บริเวณวัดรวกนะครับ
เพราะว่าเราประกาศแล้ว
วัดรวกบางบำรุนะครับ
นะครับรถท่านไม่สามารถจะขยับออกมานะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นแบบร้านเนื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลไม้นะครับ ลองกอง40 บาท เนี่ยร้านผัก ร้านผักอยู่ด้านในก็มี อันนี้เป็นแบบหน่อไม้นะครับ เฉด ขนมตะโก้นะครับ อ๋ออันนี้ ส่วนมากก็จะเป็น อาหารเป็น วัตถุดิบในการประกอบอาหารนะครับ นี่ก็ อาหารเยอะแยะเลย ทางนั้นก็จะเป็น วัดนะครับเนี่ย บริเวณวัดบริเวณตลาด ในวัดนะครับ ตอนนี้เลยตอนนี้เป็นช่วงเวลา 7 โมงเช้านะครับทุกคนเราก็พาทุกคนมาเดินดูบรรยากาศ ของตลาดเช้าที่วัดรวกบางบำรุนะครับเนี่ยมีข้าวร้านข้าวนะครับ อ๋ออันนี้กระเพาะปลานะกระเพาะปลา30 บาทนะครับ กระเพาะ ครับกระเพาะ <laughs> อันนี้ โอ้แซลมอนนะฮะ ที่วัด บางบำหรุนะครับ อันนี้ก็เป็น ผักนะครับ ปลาทู ส่วนมากก็จะเนี่ยมีผักเยอะมากเลยนะทุกคนอันนี้เขาก็จะเป็นร้านผัก ร้าน ผลไม้ เฮ้ยอันนี้กล้วยแปลกดี นะให้ดู กล้วย แปลกมาก นี่ โอ้มีเสียงไก่ด้วย มีขนมเทียนขนมต้มนะครับ มีทอดมัน ทอดมันทอดมัน วันนี้ร้านผลไม้เดี๋ยวให้ดูผลไม้นะครับผลไม้ก็จะมีโลละ25เงาะโล25เนี่ยมี องุ่น
ถ้าวันไหนเสียงเงียบไม่มีก็เตรียมได้เลยนะ
มีอินทผลัมด้วยนะครับ 100 บาท อินทผลัมน่ากินมาก
เสียงดังๆระวังให้ดีเนี่ยเงียบไปเมื่อไหร่เลย
อินทผลัมกล่องละ100 บาทนะครับ นี่นะฮะ ฝั่งนู้นมีทุเรียนด้วย
ระวัง ถ้าเสียงประชาสัมพันธ์ผมเงียบเมื่อไหร่ก็ <laughs> เตรียมตัว สมน้ำหน้าจะเป็นแถว
อ๋อ นี่ร้านผลไม้ อยู่ ที่วัดนะครับ นี่เลยบรรยากาศ ตอนเช้านะครับ
ครับ
เดี๋ยวพา
ท่านใดนะครับที่จะร่วม
ชมบรรยากาศว่าเป็นอย่างไรบ้าง
นะครับ
อันนี้ก็จะมี
ในการทำข้าวกล่องแจกนะครับวันนี้ก็จะทำข้าวผัด
เนี่ย มีเป็น
น้ำพริกเขียวหวาน นะครับน้ำพริกแกงเขียวหวาน
ตลาดไปด้านหน้าเนี่ยผู้คนก็จะ
นะครับ ผัดกับไก่
ทยอยออกมาแบบ
นะครับ
ช้อปปิ้ง
ออกมาจ่ายแจกนะครับตอนนี้เราได้ไข่มาแล้ว4 แผง
<laughs> มาซื้อสินค้าเพื่อที่จะไป ทำอาหารเช้ากันนะครับ
นะครับข้าวสาร1กระสอบ
รับประทานอาหารตอนเช้ากัน อันนี้คือ
ท่านใดนะครับที่จะร่วมสมทบก็ขอเชิญนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เป็นช่วงเวลาประมาณ7 โมงเช้านะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคน อ๋อ อันนี้ หอยจอนะครับ หอยจอ น่ากินมาก มีข้าวโพด ร้านข้าวโพด มีร้านปลาปลาสดมาก โอ้ร้านปลา มีไข่ปลาด้วย ไข่ปลาด้วย สายบัว อันนี้คือปลาทูทอดนะครับ ทอดให้ด้วยนะ อยู่ฝั่งด้านนี้ ปลาทูทอด อันนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านอาหารนะครับ แกงทั่วไปแล้ว ของกิน เป็นร้านขนม ของเยอะมากเลย ก็จะเป็นแบบเนี้ย อันนี้เป็นซอยทางเข้าวัดนะครับ มีปลาตรงนี้ด้วย โอ้โหตัวใหญ่มาก ปลาหมึก300กุ้งขีดละ25 30ก็มีนะนู่น ปลาด้านใน อันนี้ เนื้อหมู หน่อไม้ โอ้ผัดหมี่ โอ้ขนมมีมะเฟืองด้วยเนี่ยมะเฟืองมะเฟือง มะเฟือง อันนี้เป็นร้านขนมไทยนะครับน่ากินมาก ทุกคน โอ้ ขนมไทยน่ากินมาก อันนี้ก็ ฝั่งด้านนู้นเป็นน้ำเต้าหู้นะครับมีซาลาเปาชาเขียวอะไรแบบนี้ครับ แบบพาเดินดู ช่วงนี้อาจจะแบบ นี่หลวงพ่อ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูบรรยากาศ ช่วงนี้ครับ นี่ตอนนี้ก็จะสุดตลาดฝั่งด้านนี้แล้วในช่วงนี้อาจจะไม่ได้แบบ เข้าใกล้กับ แผงร้านค้ามากนะครับเพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์ ที่เราจะต้องเว้นระยะห่างนะครับก็อาจจะ เดินห่างๆสินค้าหรือว่าห่างกับ อาหารการกินนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องเว้นระยะสำหรับร้านค้านะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้คือจะเป็น จรัญสนิทวงศ์57แยก5นะครับตรงนี้เลยนะครับตลาด ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาเพื่อ ซื้อสินค้าต่างๆได้ นี่เดี๋ยวเราจะพาเดินดูด้านนี้ จริงๆอ่ะ ลงที่สถานีรถไฟฟ้าบางยี่ขันนะครับ แล้วก็นั่งรถ นั่งรถ มอเตอร์ไซค์นะครับนั่งมอเตอร์ไซค์วินด้านหน้านะครับ ประมาณ10 บาทนะครับ พาไปเดินดู นอกจากว่าตลาดตรงหน้าวัดแล้วก็จะมีร้านค้าอีกหลายร้านเลยนะ อันนั้นก็จะเป็นร้านปาท่องโก๋นะครับ มี อุปกรณ์มันก็จะเป็นแบบตลาด มีข้าวสาร ร้านข้าวสารร้าน ขายของอะไรแบบเยอะแยะเลย ข้าวขาหมูนะครับข้าวขาหมูข้าวมันไก่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวลุงน้อย อ๋อข้าวแกง หอมมาก อันนี้จะเป็น ขนมจีนครับ ร้านขายของชำ เดี๋ยวเวลาแบบ ถ้ามีร้านขายของชำก็ เนี่ยนะครับช่วยกันอุดหนุนร้านขายของชำแบบนี้นะครับเพราะว่า จะได้มีร้านขายของอยู่กับเราเป็นนานๆอันนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวเดินไปด้านนี้กัน ก็ยังมี ร้านเนี่ยร้านขายของชำหลายร้านเลยนะครับอยู่ฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวนี้ร้านขายของชำหายากเลยนะ แถวบ้านก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้คือทางที่เรามาเมื่อสักครู่นะ นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาแค่10 บาทเอง ชุมชนโค้งมะขามนะครับ เดี๋ยวลองเดิน ตอนขามานั่งวินมอเตอร์ไซค์มาตอนขากลับลองเดินไปดูว่ามันจะไกลขนาดไหนนะครับ ให้ดูบรรยากาศด้วย เผื่อว่าใคร อยากมา <laughs> ไม่ไกลเลยนิดเดียวเองทุกคนเนี่ยข้างหน้าเห็นแล้ว เห็นปากทางแล้วนะ ก็ว่าแล้วทำไม10 บาทที่แรกคิดว่าจะ20นะ เพราะว่ามันไม่ไกลเดินเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับเป็นทางเข้าวัดรวกบางบำรุนะครับที่เราพาไปตลาดเมื่อสักครู่นะครับอยู่จรัญสนิทวงศ์57นะครับด้านหน้าตรงนั้นก็จะเป็นMRT สถานีบางยี่ขันนะครับ นี่เลยเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ